กระแสจอยาวกำลังมาแรงในชั่วโมงนี้เลยนะครับ จอ Porsche ในรถรุ่นต่างๆ เป็นยังไง และมีรายละเอียดแตกต่างกันยังไง ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มกันตั้งแต่คันแรก Panamera 971 จอยาวก็จะมาเป็นแบบนี้เลย จะไม่มีชุดบุนวมบนล่างเหมือนรุ่นอื่นๆนะ ตัวจอก็จะเป็น Duo Screen มีชุดช่องแอร์ซ้ายแล้วก็ขวามาให้เลย ส่วนชุดช่องแอร์ตรงกลางนี่ใช้ของเดิมนะครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้ครับผม คันถัดมา Porsche Cayenne 958 2011 จนถึง 2017 สามารถที่จะใส่จอยาวได้เลย สิ่งที่แตกต่างจากตัว Panamera 971 ก็คือจะมีชุดนวมแยกตามสีของภายใน 958 เลย บางคันก็เป็นสีดำสีเบจสีแดง สีน้ำตาลเข้มขึ้นอยู่กับแต่ละรถเลย ถ้าจะให้ตรงรุ่นภายในจะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถเท่านั้นเลย ตัวจอก็จะมาพร้อมกับชุดช่องแอร์ทำเลียนแบบของตัว E 3.2 2025 เลยนะครับ ออกมาเนี่ยหน้าตาก็จะกลายเป็นรถรุ่นใหม่ 2025 กันเลยครับผม Panamera 970 ตัวจอเนี่ยก็จะคล้ายกับคันแรกมากๆเลย เป็นจอยาวทั้งคู่ แล้วก็ช่องแอร์ของทางด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดชุดปรับเสียงนะครับ เป็นบวกกับลบ แล้วก็เป็นปุ่ม mute เปิดปิดเสียงได้ครับผม อารมณ์ก็จะกลายเป็นตัว Panamera 976 กันเลยครับผม ส่วนคันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็น Cayenne E 3.1 เปลี่ยนหน้าจอให้กลายเป็น E 3.2 นะครับ ของเดิมเนี่ยที่มันเป็นตัวจอเล็กฝั่งเดียว เราทำการถอดจอเดิมออก แล้วก็ใส่จอยาวเข้ามาแบบนี้เลยครับผม สังเกตว่าถ้าเป็น E 3.1 เนี่ย เราจะต้องมีชุดนวมสีภายในเดียวกับของตัวรถเลย เสริมช่องแอร์ตรงกลางเข้าไปเช่นกันนะครับ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยกลายมาเป็น E 3.2 แบบ 100%ครับผม อัปเกรดภายในให้กลายมาเป็นจอยาว Duo Screen 2025 เลย เดี๋ยวเราจะมีอีกหลาย ๆ คันนะครับ ที่รอติดเลยนะ เป็นตัว 958 958 แล้วก็ E 3.1 ที่ด้านหลังนะครับ รอที่จะแปลงโฉมด้วยนะครับ คันนี้ก็รอแปลงโฉมเช่นกัน ให้กลายมาเป็น E 3.2 2025 ทั้งตัวคูเป้แล้วก็ตัว SUV ทั้งคู่เลยครับผม อยากจะแปลงโฉม อยากจะแต่งภายในต้องที่ร้าน PROUD เท่านั้นครับผม